ดีไอ้พวกแก๊งสเตอร์จากทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย
โยผมเองนะ AutoPHG ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแบบแบบหนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งแบบนี้ก็มีชื่อว่า Fling Thing and People นั่นเองนะ ซึ่งเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้แหละเออเดี๋ยว ซึ่งเอาผมเอาไปแปลใน Google Translate เอ้ยไม่ใช่ Google Translate แล้วเนี่ยมันแปลมาเป็นว่าเอ่อโยนสิ่งของและผู้คนนั่นเองนะ ผมก็ตีความไปว่ามันน่าจะเกี่ยวกับแก๊งสเตอร์นั่นเองนะ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเกมอ่าที่อะไรก็ไม่รู้นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ มาได้นะแล้วก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะนะก็มีตั้งค่าเนี่ย most detail less detail less detail ผมเอาอ่ะ for fast computer and phone ปึ๊บอ่ะช่างมันเถอะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เกมให้เราทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวอันนี้อัดอยู่ไหมเอออัดอยู่อัดอยู่อัดนะแล้วเกมให้เรามันเกมจะให้เราทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเหมือนโยนสิ่งของอะไรไปนะ เฮ้ยโยนสิ่งของแล้วมัน stun อ่ะเออ ไอ้เหี้ยที่มันยังอะไรวะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเราสามารถควบคุมผู้คนได้ โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ยมึงจะจับกูจับกลับแม่งเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย drop ปั๊บอ้าว โยนไปเลยโห ออกไป ตันแม่งเลยตันแม่งตันแม่งก่อน อยู่ไหนวะ อะไรไอ้นี่ ไม่เกมที่อะไรวะเนี่ย ผมหนีดีกว่า ผมไม่ยุ่งกับคนนี้ละเออ เดี๋ยวผมขอหาอ่ำคนเกรียนก่อนนะครับ โอเค เกมนี้ถ้าจะเปิด auto click นี่น่าจะโอ โอ พี น่าดูนะ เปิด auto click ก่อนแป๊บนึงนะโอเคผมเปิดแล้วนะครับ อืมโอ้ shit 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 โอเคแล้วผมไปเกี่ยวอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวผมจะไป stun ผู้คนได้นะครับนะ อันนี้ auto click อยู่นะครับ ไปไกลๆเลย โอ้ชิกุทนอืมนี่เอ้ากดคลิกขวาคือ throw ปึ๊บเดี๋ยวผมจะโยนพนะจับก่อนจับมันก่อน อืมโยนไปเลย ยิ่งเงินคีมอะไรวะเนี่ย โคตรเกรียน นี่ โยนแม่งเลย โคตรเกรียนนี่มันเกมอะไรวะเนี่ย อืมไปเลย ไปเลย อืมไปไกลๆเลย ตัน ตกเหวไปเลย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว นั่นอะไรวะ เอาเหวข้างล่างแม่งโอเคโอเคนะหมูนะ โอ้ตอนนี้ก็เกิดสงครามขึ้นนั่นเองนะ ตันแม่งก่อน ตันแม่งก่อน นี่ท่าแม่งตลกมาก ไป มึงไม่ไปว่า โอ้ชิดชิดชิดโดนไปเลย เอาไออาร์โทไปเลยไปเลย ไปเลย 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 ไปเลยไออาร์โท อย่าตามกูมานะ เดี๋ยวผมรู้สึกว่าเกมนี้มันบินได้นะใช้สิ่งของบินได้ไอ้ไอ้นั่นบินได้เว้ย เดี๋ยวผมต้องทำยังไงวะ ไอเบคอนเบคอนมามามาโอ้โอ้กูโดนไฟเผาโอ้ชิด ไอ้คุณผู้หญิงไปไกลๆตีนกูเลย มาโอ้ยชิดเกมอะไรวะเนี่ยโคตร อ้าวคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงมานี่มานี่ ไปมึงจะเกี่ยวอะไรกูตั้งแต่ฮะ อืม โอ้โหอันนี้ก็ไม่เลิกเลยเนาะไอ้ โอเคผมหลุดละ ว่าเปียโนหรือกูขว้างเปียโนแม่งเลย เป็นเชี่ยอะไรฮะ อันนี้ลูกโป่งนะครับผมนะก็นี่นะแล้วก็เดี๋ยวกูบินได้ไงวะ ผมขอเดาเทคนิคนะว่ามันจะบินได้ไงวะ นี่โอ้โหดูดิ เดี๋ยวผมขอ ลองโอ้บินได้แล้วบินได้แล้วไอ้เชี่ยนี่ ไปไกลๆตีนกูเลยซัด ไอ้เชี่ยนี่มึงไม่อยู่อีกน้อยเวนมึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มึง น่าจะไปนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมขอ ขึ้นไปก่อนเออเออเออต้องแบบปรับระยะให้มันใกล้ตัวเราแล้วก็ นี่นี่ที่กูบินได้เว้ยโอ้กูไปบินได้ว่ะ กูบินได้ครับผู้ชมโอ้โหถ้าลงจอดก็โอ้โอ้โอ้ชิบหาย ลงไปเลยลงไปเลยเออหือ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ มาว่าโอ้ยคุณผู้หญิงติดไฟอ่ะเดี๋ยวผมช่วยครับผมนะก็ไปไกลเลยอาโทโอ้ย โอ้ยชิดชิดชิด อืม มามา นี่นี่ดันไปดันไป อืม นี่นี่โอเคผมหลุดแล้ว นี่นี่บินได้บินได้บินได้ผมบินได้โอ้ย ต้องหาอะไรที่มันแบบใหญ่ๆหน่อยอะท่านผู้ชม นะก็ไอ้นี่เล่นเพลงอยู่ได้โอ้ยเหยื่อของกูครับอันนี้ อะไรคนไทยด้วยกันเหรอคนไทยเหรอคนไทยอะ คนไทยครับคนไทยผมก็ไม่เว้นครับ คนไทยผมก็ไม่เว้นครับ เฮ้ยเราบินได้ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเป็นแบบนี้เราบินได้เว้ยคนไทยด้วยกันคนไทยด้วยกันเลย ไทยด้วยกันไทยด้วยกัน อืม คนไทยด้วยกันแล้วไง นี่นี่นี่บินได้ครับโอ้โหเราบินได้ นี่นี่นี่โอ๊ยโอ้โหกูตกนะครับ มานะนี่มานี่ นี่ผมจะลากมันลงบ่อนะครับ จะลากมันลงบ่อเลย ลากมันลงบ่อไปพร้อมๆกับกูนั่นแหละเออ ไปโอ้โหเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนุกพอสมควรนั่นเองนะแต่ก็ถึงเวลา สมควรแล้วนั่นเองนะแต่ก็สำหรับที่ผมก็ขอก่อนนั่นเองนะนะบ๊ายบายครับเจอกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบให้ปักหมุดตรงปักหมุดคอมเมนต์หรือ description เอาง่ายคือเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ที่ description นั่นเองนะนะ ก่อนลาจากกันไปเนี่ยผมขอบินสักนิดหนึ่งนั่นเองครับ มาบินบินบิน บินสักหน่อยเออเออเออเอ็นวิวบินได้ครับอืม นี่เลยครับเราบินได้ครับเราบินได้ครับโอ้โหและนั่นก็เป็นตัวลายเอมอนหรือเปล่าเนี่ย วิว บินได้ครับนะก็ไปนะครับบายโยนใส่นี่ทีนะ นะ คนไทยเหรอไม่ โยนแม่งหมดเลย โยน ไปจริงๆแล้วอันนี้ไปจริงๆแล้วบายนะครับ